Hey guys, welcome back to RinsCookbook. Today we're going to be making some delicious tofu pudding with fruits.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลินกลับมากับอีกหนึ่งเมนูแสนฮิตในช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเต้าหู้เย็นค่ะ เต้าหู้เย็นที่ลินจะทำในวันนี้นะคะ เป็นรสชาเขียว เสิร์ฟพร้อมผลไม้สดหลากหลายชนิดนะคะ ทั้งถั่วแดงและน้ำแข็งใสค่ะ
Ingredients ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ First, we're going to be making the milk shaved ice. So we're going to need some milk, water, and sugar.
รินจะเริ่มจากการทำน้ำแข็งใสนมสดก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนมสด น้ำเปล่า และน้ำตาลทรายค่ะ
You're going to want to mix the three ingredients really well. Mix them until the sugar is dissolved. Then pour the mixture in an ice mold and put it in your freezer for about 4 hours or overnight.
นำส่วนผสมทั้ง 3 ชนิดนะคะ มารวมกันและคนให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลทรายละลาย พอละลายเรียบร้อยแล้วให้เทนมส่วนนั้นนะคะ ลงไปในที่ทำน้ำแข็งนะคะ แล้วนำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แช่เนี่ยประมาณอย่างน้อย 4 ชั่วโมงนะคะ หรือจะทำไว้ล่วงหน้านะคะ แช่ไว้ข้ามคืนก็ได้เช่นกันค่ะ
And for the tofu pudding, you're going to need some milk,
ส่วนสำหรับตัวเต้าหู้เย็นนะคะ ก็จะมีนมสดค่ะ
soy milk,
น้ำถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้
sweet and condensed milk.
นมข้นหวาน
You could either put some gelatin powder or some agar-agar, but for us, we're going to be using some gelatin powder because it'll give the pudding a much nicer texture.
ผงเจลาติน ลินใช้เลือกผงเจลาตินนะคะ เพราะว่าจะทำให้เต้าหู้เย็นของเราเนี่ยมีความหนึบนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นเด้งดึงมากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยในบางสูตรที่ลินเห็นนะคะ อาจจะใช้เป็นผงวุ้นนะคะ แต่การที่ใช้ผงวุ้นเนี่ยจะทำให้เต้าหู้เย็นของเราเนี่ยแข็งนะคะ เป็นวุ้นมากกว่าที่จะเป็นแบบเจลลี่นะคะ
Granulated sugar,
น้ำตาลทราย
Matcha green tea powder,
ผง Green Tea Matcha
extremely hot water,
น้ำเปล่าแบบร้อนจัด
fruits of your choice.
และผลไม้ต่างๆที่เพื่อนๆชอบนะคะ หรือว่าท็อปปิ้งชนิดใดก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆชอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงนะคะ เป็นคอร์นเฟลกนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบค่ะ
The amounts are listed here. อัตราส่วนจะไว้ตรงนี้นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ First up, we're going to soak the gelatin in some cold soy milk for about 10 to 15 minutes.
สเต็ปแรกเลยนะคะ คือการปลุกชีวิตเจ้าเจลาตินนะคะ โดยการโรยเจลาตินชนิดผงเนี่ยนะคะ ลงไปในไม่ว่าจะเป็นนมสดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้นะคะ แต่ของเน้นนะคะว่าต้องเป็นแบบเย็นนะคะ แล้วก็โรยลงไปนะคะ พักอย่างนี้ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เจลาตินชนิดอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลาตินชนิดแผ่นนะคะ ก็แช่ไว้จนนิ่มนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีผงเจลาตินหาไม่ได้แล้วจริงๆ ก็จะใช้เป็นผงวุ้น ก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ
Then you're going to want to make the green tea. Mix the green tea powder in the hot water.
ในระหว่างที่เรารอเจลาตินนะคะปลุกชีวิตเนี่ยเราจะทำการละลายผงชาเขียวนะคะ โดยการใช้น้ำร้อนนะคะ แบบน้ำร้อนจัดเนี่ยนะคะราดลงไปนะคะในผงชาเขียว แล้วก็ในจุดนี้นะคะจะใช้เวลานิดนึงนะคะ คนนะคะพยายามคนผงชาเขียวเนี่ยนะคะ จนกว่าผงชาเขียวเนี่ยจะละลายเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำเลยไม่เห็นว่าเป็นก้อนๆเม็ดๆแล้วนะคะ ก็ต้องคนนะคะ จนกว่าละลายทั่วค่ะ
10 minutes later, try to push down the gelatin with a spoon, then wait for 5 more minutes.
พอเรียบร้อยแล้วนะคะ 10 นาทีผ่านไปนะคะ จะเห็นได้ว่าเจลาตินที่เราโรยไว้บนน้ำเต้าหู้ก็ดีเนี่ยนะคะ จะเริ่มเห็นว่าเป็นย่นๆนะคะ แล้วก็เริ่มจะดูดซึมไปบางส่วนนะคะ ให้ใช้ช้อนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จนเจลาตินทั้งหมดเนี่ยนะคะ จมตัวลงไปนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ ถือว่าเป็นการว่าทุกอย่างเนี่ยโดนน้ำหมดแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ต่ออย่างนั้นนะคะ ประมาณอีก 5 นาทีค่ะ
Then in a saucepan or a pot, add in the green tea, the soy milk with the gelatin, the sugar, the condensed milk, and the milk, and mix really well.
หลังจาก 5 นาทีผ่านไปนะคะ เป็นอันว่าพร้อมใช้นะคะ ในซอสแพนก็ได้นะคะ หรือในหม้อเล็กๆเนี่ยนะคะ ให้ใส่น้ำเต้าหู้นะคะ ที่มีผงเจลาตินอยู่นะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย นมข้นหวานนะคะ แล้วก็ผงชาเขียวที่เราละลายน้ำแล้วนะคะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นให้ใส่นมสดนะคะ ที่เราพักทิ้งไว้ข้างต้นนะคะ ใส่ลงไปด้วยกันนะคะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
Turn on the heat to medium and keep on stirring continuously.
พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เปิดไฟนะคะ เตาแก๊สเนี่ยเป็นไฟกลางนะคะ แต่ขอเน้นนะคะ ต้องหมั่นคนนะคะ ไม่งั้นจะนอนก้นแล้วก็จะทำให้ไหม้ได้ค่ะ
You're going to want to stir in one direction for about 10 minutes. Do not let it boil. The minute you see bubbles forming, turn off the heat.
เราจะทำการคนนะคะ เป็นdirection เดียวกันนะคะ วนไปข้างเดียวกันเนี่ยนะคะ เรื่อยๆนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ 10 ถึง 15 นาทีนะคะ อย่าให้เขาเดือดนะคะ พอเห็นว่าเริ่มจะมีฟองบับเบิ้ลขึ้นมาเยอะๆแล้วนะคะ แล้วเริ่มจะเดือดนะคะ ให้ทำการปิดไฟทันทีค่ะ
Then you're going to want to strain it. This process will get rid of the remaining gelatin or green tea lumps.
พอปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกระชอนก็ได้นะคะทำการกรองอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เผื่อว่าจะมีเจลาตินนะคะ บางส่วนที่ไม่ได้ละลายนะคะ หรือว่าผงชาเขียวที่ยังเป็นก้อนอยู่ค่ะ
Then let it cool down for about 5 minutes.
พอกรองเรียบร้อยนะคะ พักทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ สักประมาณอีกสัก 5 นาทีก็ได้นะคะ พอให้เขาอุ่นตัวลงนะคะ
Then pour it in some bowls. If you see any air bubbles, try to poke them with a toothpick.
พออุ่นตัวลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำไปเทใส่ในชามนะคะ สูตรนี้นะคะจะได้สักประมาณ 3 ถ้วยนะคะ ก็ให้ใส่ลงไปในชามนะคะ แล้วพักทิ้งไว้นะคะ ถ้ามีฟองอากาศอย่างที่เห็นนะคะ ก็ให้ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มๆนะคะ เพื่อจะ get rid of ฟองอากาศนะคะ ออกไปค่ะ
Let it cool down some more if it's still hot. Then put it in your fridge for about 2 hours.
หลังจากนั้นนะคะ ถ้ายังร้อนอยู่นะคะ ก็สามารถทิ้งไว้ข้างนอกได้อย่างนี้นะคะ ประมาณอีกสัก 5-10 นาทีนะคะ พออุ่นตัวลงใช้ได้เรียบร้อยนะคะนำไปใส่ตู้เย็นทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะในตู้เย็นค่ะ
Once the milk ice is ready, take it out from the mold.
หลังจาก 2-3 ชั่วโมงผ่านไปนะคะรินก็ได้แช่น้ำแข็งนะคะ ที่รินได้โชว์ไว้ข้างต้นนะคะ ของรินเนี่ยแช่ไว้ข้ามคืนนะคะ เราก็จะนำทำการนะคะ แกะออกจากพิมพ์ค่ะ
Then you're going to put it in a blender.
พอออกจากพิมพ์ก็จะได้เป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการปั่นนะคะ จะใส่ในเครื่องใส่น้ำแข็งก็ได้ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ ใส่พิมพ์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ หรือจะนำไปใส่ในเครื่องปั่นน้ำนะคะ แล้วก็ปั่นออกมาให้เป็นเกล็ดหิมะขาวๆอย่างที่เห็นค่ะ
Now you're going to want to put the ice on a plate.
หลังจากนั้นนะคะก็นำมาตักใส่จานนะคะ ถ้าอากาศร้อนนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีการละลายตัวนิดหน่อยนะคะ แล้วเต้าหู้เย็นนะคะ หลังจากที่เลนแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ ก็ทำการเซตตัวดีนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า texture ของเขาจะเด้งดึงยืดหยุ่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะนิ่มมากๆเลยค่ะ
Then try to take out the pudding with a knife that has been dipped in some warm water.
หลังจากนั้นนะคะใช้มีดนะคะ เป็นมีดบางๆเล็กๆเนี่ยนะคะ จุ่มลงไปในน้ำอุ่นนิดนึงนะคะ เพื่อจะง่ายต่อการใช้นะคะ ให้ใช้มีดของเราเนี่ยนะคะ รันตรงขอบของถ้วยนะคะนิดนึงนะคะ เพื่อว่าจะได้ง่ายตัวต่อการออกจากพิมพ์ค่ะ
Then flip the pudding onto the ice. Then score it. And finally, add in your toppings and the condensed milk, and now you're done.
หลังจากที่รันมีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คว่ำเจ้าเต้าหู้เย็นชาเขียวของเราเนี่ยนะคะ ลงไปนะคะ บนก้อนหิมะขาวๆของเราเนี่ยนะคะ และใช้เช่นกันค่ะใช้มีดของเรานะคะ ค่อยๆทำการ บั้งนะคะกรีดให้เป็นลายนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ ค่อยๆตัด ให้เป็นส่วนๆนะคะ ลินก็ในจุดนี้เลยนะคะ ก็ต้องดูจากภาพนิดนึงนะคะ เพราะลินไม่สามารถจะแบบอธิบายได้นะคะ อาจจะทำไม่สวยเท่าที่ควรนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ พอบั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดออกนะคะ ในส่วนที่เราไม่ต้องการเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟนะคะ จัดเสิร์ฟด้วยผลไม้สดหลากหลายชนิดนะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการ หรือว่าจะเป็นถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงหวานอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สามารถโรยเพิ่มได้นะคะ ด้วยนมข้นนะคะ หรือว่าเป็นนมสดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ อาจจะใช้เวลามากหน่อยนะคะ แต่คุ้มค่าต่อการรอและรสชาติอร่อยมากๆจริงๆเลยค่ะ ได้ทั้งความอร่อย ได้ทั้งความสวยงามนะคะ และที่สำคัญเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนมากๆเลยค่ะ
And don't forget to share a photo of what you made with us on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag #RinsCookbook. Thanks.
รินหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของรินนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ และอย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆนะคะ ที่เพื่อนๆทำตามสูตรของรินนะคะ มาได้ทุกระบบนะคะ แล้วอย่าลืมใส่ hashtag ที่ Rin's Cookbook ด้วยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกรินได้นะคะที่ rinscookbook.blogspot.com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!